ไม่ถึงแค่ก็ช้ำใจ
ขุดไปจนได้เหงื่อเลยค่ะ ตอนนี้ประมาณ9 โมงนะคะ9 โมงเช้าเหงื่อเต็มเลยดูนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยคนทำงานนะคะ อือฮึ เนี่ยเหงื่อย้อยเลย <laughs> ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ได้มีความมานะนะคะ แก่แล้วไม่หายใจทิ้งนะ สุดยอดเลยยายอ้อย ทำไปนี่ กับเพื่อน ดูสิ นี่อายุ 83 ปีแล้วค่ะ นี่ มาช่วยขุดช่วยทำต่างคนต่างก็แก่ ต่างคนต่างก็ทำกันไปอ่ะนะ ไม่ว่ากัน <laughs> นี่ค่ะ ชีวิต ดูเหงื่อ นะ ก็ยังเหลือแค่นี้ค่ะ นี่ค่ะ ยังเหลือแค่นี้ค่ะ นี่ค่ะ ที่จะต้องไปอีกประมาณสัก2 เม็ดนะคะ2 เม็ดครึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ขุดใหม่นะคะ ก็3 วัน 4 วันค่ะ กว่าจะพรวนดินเสร็จแล้วก็กว่าจะเอาหินเล็กๆค่ะ ที่มันอยู่ในนี้ค่ะ ที่เป็นหินเล็กๆค่ะ ที่เวลาสับเสียมลงไปแล้วมันจะดังแกลกๆนั่นคือหินเยอะมากเลย เดี๋ยวก็ต้องเอาพลั่วเอา ไอ้เนี่ยค่ะ ไอ้ที่พรวนดินนะคะ เนี่ยค่ะ ต้องพรวนต้องพลุยนะคะ เนี่ยต้องพลุยหาหินค่ะนะเอาหินออกให้หมดเลยนะคะ ถึงจะเอาพืชผักลงไปได้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เอาคราด ค่ะเนี่ยค่ะคราดเล็กๆคราดเหล็กเนี่ยค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ อือฮึ ค่ะขอจบเพียงแค่นี้ค่ะทำสนุกสนานไปวันๆพรวนดินค่ะ แล้วก็ดายหญ้านะคะ โอ้ตรงโน้นอีกประมาณเม็ดครึ่งนะคะ ตรงต้นตะไคร้นะคะ ประมาณเม็ดครึ่งค่ะนะคะ เนี่ยตรงนี้อีกประมาณ2 เม็ด พรุ่งนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จค่ะ คิดว่าจะเอาตรงกอตะไคร้ให้เสร็จก่อนนะคะ ตรงกอตะไคร้นะให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็พรวนดิน จากนั้นก็จะเกลี่ยนะเกลี่ยพื้นดินให้มันเสมอ แล้วก็เอาปุ๋ยยูเรียลงไปโปรยนิดหนึ่งค่ะ แล้วก็รดน้ำเอาไว้ค่ะ ประมาณ1 อาทิตย์นะคะ ให้มันกลืนเข้าไปดินมันจะได้มีปุ๋ย จากนั้นก็จะเอาเม็ดเมล็ด เอาเมล็ดผักนี่ลงนะคะ ก็มี1โหระพา2กะเพรา3ใบแมงลักนะคะ ที่จะเอาไว้อยู่ตรงนี้3กอนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ว่ามันจะงามไหมแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อน